สวัสดีครับ ผมกุ๊กจาก สี่สองห้า Audio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง True Wireless Sport นะครับผมสำหรับการออกกำลังกายนะครับที่บอกได้เลยว่ามีทั้งความอึด แล้วก็ความพรีเมียมเหมือนกับรถสปอร์ตเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ Klipsch T ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูเจ้า Klipsch T ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวดีๆ จากเรา สี่สองห้า Degree ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่า Klipsch เป็นบริษัทผลิตเครื่องเสียงระดับตำนานจากอเมริกานะครับผมซึ่งล่าสุดเขาได้ co กับบริษัทรถสปอร์ตสุดหรูจากประเทศอังกฤษนั่นก็คือ McLaren ออกมาเป็นเจ้า Klipsch T ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมจากที่ผมได้ลองทดสอบเล่นเจ้าตัวนี้มานะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันมีการใช้งานที่ดีเยี่ยมสมราคาค่าตัวมากๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย Feature ต่างๆ ของมันว่ามันมีอะไรมันมี Feature อะไรเด็ดๆบ้างนะครับผมตามไปดูกันเลยครับได้จับตัวจริงครั้งแรกนะครับผมผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวจริงเนี่ยสวยกว่าในรูปเยอะเลยนะครับผมมันมีความพรีเมียมมากๆครับผมผมชอบที่เขาทำลวดลายกล่องชาร์จเป็นลาย Kevlar เท่ๆนะครับผมชวนให้นึกถึงรถสปอร์ตสุดหรูนะครับผมในร่างของหูฟัง True Wireless เลยอีกทั้งเนี่ยการปรับดีไซน์ body ของฟังของเขาเนี่ยเขามีการปรับให้มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นที่แล้ว เยอะมากๆนะครับผมเวลาสวมใส่เนี่ยตัวหูฟังเนี่ยจะค่อนข้างที่แนบไปกับหูเลยนะครับผมบวกกับจุกหูฟังทรงวงรีที่เขาออกแบบพิเศษนะครับผมซึ่งทาง Klipsch เนี่ยเขาเห็นว่าช่องหูของมนุษย์เนี่ยมีมีรูปทรงเป็นวงรีนะครับผมเขาก็เลยออกแบบจุกหูฟังมาให้มีทรงวงรีเพื่อที่จะให้ทั้งความสบายแล้วก็ให้ทั้งความกระชับในการสวมใส่ด้วยนะครับผมซึ่งจากที่ผมได้ลองทดลองสวมใส่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันให้ความกระชับที่ดีมากๆนะครับผมมี fitting ที่ดีมากแล้วก็อีกอย่างก็คือสามารถที่จะสวมใส่ได้นานครับผมเพราะว่ามันมันแบบว่าจุกหูฟังทรงวงรีเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงต้านเหมือนกับจุกหูฟังทรงกลมๆทั่วไปนั่นเองครับผมแต่ก็แอบเสียดายนะครับผมที่ราคาขนาดนี้เนี่ยน่าจะใส่ระบบตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling เหมือนอย่าง Sony มาด้วยนะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับผมที่ดีไซน์ใหม่ของเขานะครับผมเขาเคลมมาว่าการสวมใส่นั้นสามารถที่จะซีลกันเสียงได้เงียบลงถึงลบยี่สิบห้าเดซิเบลเลยก็คือเอ่อลบยี่สิบห้าเดซิเบลก็พวกเสียงรถหรือว่าเสียงคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเงียบลงไปพอสมควรนะครับผม Feature ต่อไปของ Klipsch T ห้า ทู McLaren Edition นะครับผมได้แก่โหมด Transparency Mode หรือว่าโหมดดูดเสียงรอบข้างผ่านหูฟังนะครับผมซึ่งเวลาเราใส่ใส่หูฟังอยู่เนี่ยเราก็เปิดโหมด Transparency Mode ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราได้ยินเสียงรอบตัว ของเราผ่านหูฟังได้นะครับผมเอาไว้เวลาใช้แบบฟังเดินข้างนอก เอาไว้ใช้ฟังเสียงรถเพื่อระวังเสียงรถหรือว่าหรือว่าต้องการที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งระหว่างทางอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเปิดโหมด transparency mode ได้ โทนเสียงโหมดดูดเสียงรอบข้างของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะให้โทนเสียงที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับผมไม่เหมือนกับหูฟัง True Wireless บางแบรนด์นะครับผมที่มีระบบดูดดูดเสียงรอบข้างแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมี โทนเสียงค่อนข้างที่จะเสียงเสียงแหลมค่อนข้างที่จะจัดมากๆเลย แล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับผมผิดกับเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับที่โหมดดูดเสียงรอบข้างของเขาเนี่ยมีความธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมเสียงแหลมก็ไม่จัดไปเสียงทุ้มก็ไม่อู้ไปนะครับผมจัดอยู่ในระดับที่ฟังชัดใกล้เคียงกับเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังมากๆเลยนะครับใกล้เคียงมากๆเลยนะครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะครับผมว่าเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อใส่ออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับผม ใครที่ใส่หูฟังออกกำลังกายแล้วเป็นคนเหงื่อไหลเยอะๆนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับผมเพราะ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport นะครับผมสามารถที่จะกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเป็นหูฟังที่มี ไอ พี rating ที่โหดมากๆเลยนะครับผมเขามีการ test กันใน lab มาแล้วครับว่าในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยสามารถที่จะกันฝุ่นเข้าตัวหูฟังได้แบบสมบูรณ์ Feature ต่อมาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition เลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือระบบ Moisture Removal System นะครับผมหรือว่าระบบดูดซับความชื้นของหูฟังนะครับผมซึ่งมันจะช่วยให้หูฟังเนี่ยแห้งสนิทตลอดเวลาขณะที่มันอยู่ในกล่องชาร์จนะครับผมซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องคราบเหงื่อหรือความชื้นสะสมบนหูฟังนะครับผมช่วยให้เจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition เนี่ยเป็นหูฟังออกกำลังกายที่มีอายุขัยที่ยืนนานกว่าหูฟัง True Wireless ทั่วไปแน่นอนครับผมซึ่งใช้ได้เป็นปีๆเลยครับผมเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมเชื่อมต่อด้วย Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับผมแล้วก็ภายในหูฟังแต่ละข้างเนี่ยเขาจะมีเสาสัญญาณพิเศษนะครับผมเรียกว่า Signal Boost Antenna นะครับผมซึ่งมันจะมาช่วยให้การเชื่อมต่อของหูฟังแล้วก็อุปกรณ์โทรศัพท์ของเราเนี่ยให้สัญญาณเนี่ยมีความเสถียรและมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ต่อมามาถึงเรื่องของไมโครโฟนคุยโทรศัพท์ของ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition กันบ้างนะครับผม Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับติดตั้งไมค์มาให้ถึง สี่ ตัวนะครับผมแบ่งเป็นข้างละ สอง ตัวนะครับผมซึ่งตัวไมค์เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมตรงปุ่มกดนะครับผมซึ่งจากที่ผมได้ทดสอบเออลองคุยโทรศัพท์แล้วเนี่ยทั้งภายในอาคาร indoor หรือภายนอกอาคาร outdoor เนี่ยก็เจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition ก็สามารถที่จะ ใช้คุยโทรศัพท์ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมเสียงคุยโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนนะครับผมชัดถ้อยชัดคำนะครับผมเสียงสละเสียงสละก็ ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวทีมงานนะครับผมกับผมเนี่ยจะไปทดสอบไมค์ของเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport ให้ทุกท่านได้ชมกันทั้งในสถานที่ indoor และสถานที่ outdoor ครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนของหูฟัง Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport ในสถานที่ indoor ครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนของหูฟัง Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition ในสถานที่ outdoor ครับ มาถึงเรื่องการใช้ดูคลิปวิดีโอออนไลน์กันบ้างนะครับผมไม่ว่าจะดู Netflix ดู YouTube หรือว่าดูคลิปวิดีโอใน Facebook นะครับผมจากที่ผมได้ทดสอบใช้ดูคลิปวิดีโอนะครับผมบนแพลตฟอร์มต่างๆ กับโทรศัพท์ iPhone สิบเอ็ด นะครับผมเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมสามารถใช้ดูได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับผมเสียงกับภาพเนี่ยมีความตรงกันมากๆเลยครับผมจนสายตาเนี่ยแทบจะจับไม่ได้เลยก็คือก็คือมี delay ที่น้อยมากๆเลยนะครับผมซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์กับคนที่ใช้หูฟังเนี่ยดู YouTube ดู Netflix หรือว่าดู คลิปวิดีโอออนไลน์ต่างๆนะครับบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมซึ่งสามารถใช้ดูได้นะครับผม ในเรื่องของการใช้เล่นเกมนะครับผมจากที่ผมได้ทดสอบเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition สามารถใช้เล่นเกมบางแนวได้นะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมแนว arcade หรือว่าเกมแนว MOBA ทั้งหลายนะครับอย่างอย่างอย่างเช่น อาร์ โอ วี หรือว่า แอล โอ แอล Wild Rift นะครับผมซึ่งเกมแนวแนวนี้เวลาเราเล่นเนี่ยเวลากดปล่อย skill เนี่ยเสียงตรงภาพพอสมควรนะครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเพ่งจับเนี่ยก็อาจจะมี delay อยู่นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดใช้เล่นเผินๆเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมแต่พอมาถึงเกมแนวยิงยิงบ้างอย่าง พับ จี หรือว่า Call of Duty Mobile เนี่ย ผมสังเกตว่าเกมแนวยิงยิงเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะ delay อยู่พอสมควรนะครับผมตาเปล่าสามารถจับแล้วก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าเสียง delay ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยก็สามารถใช้เล่นได้ครับแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นแบบซีเรียสเลยครับผมก็ทีมงานยังไม่แนะนำให้ใช้เจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition ในการเล่นเกมแนวยิงๆอย่าง พับ จี หรือว่า Call of Duty Mobile ครับผมเช่นเคยครับผมเพื่อให้ลูกค้าทุกทุกท่านนะครับเห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านไปทดสอบ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition ว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยเสียง delay ประมาณไหนนะครับผมไปดูเลยครับ
I have a bottle of wine right now. You sound like Susan Hayward in one of those movies. I read about this pop artist once. Bought an original drawing by Michelangelo. When he got it home, took a piece of art gum and just erased it, leaving nothing but a blank page. I remember being really shocked by that. And now I wonder if I haven't somehow erased my own brain.
สวัสดีครับ ผมกุ๊กจาก สี่สองห้า Audio นะครับผมวันนี้ผมมีหูฟัง True Wireless ตัวใหม่จะมารีวิวให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวมันๆจาก สี่สองห้า Degree นะครับผม ต่อมาสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของเสียงนะครับผมเจ้า Klipsch T ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมจะให้เสียงออกไปทางโทนกลางๆนะครับผมมีความสมดุลในย่านเสียงสูงมากๆ เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยจะฟังดูค่อนข้างที่จะพอดีกันมากๆ ไม่มีย่านเสียงใดย่านเสียงหนึ่งโดดเด่นนะครับผมมาเริ่มกันที่เสียงเบสครับผมเสียงเบสของเจ้า Klipsch T ห้า True Wireless Sport McLaren Edition จะออกไปทางฟังดูเป็นลูกนะครับผมออกไปทางฟังดูเป็นลูกนะครับผมแล้วก็มี deep bass ที่ค่อนข้างชัดระดับปานกลางนะครับผมเนื้อเสียงเบสเนี่ยฟังแล้วได้เนื้อได้หนังนะครับผมไม่ได้มี color มากนะครับผมจะออกไปทางเนื้อเสียงจะออกไปทางธรรมชาตินะครับผมเสียงกลางนะครับผมอยู่เอ่อเสียงกลางมีมวลหนาระดับหนึ่งเลยครับผมสามารถถ่ายทอดรายละเอียดเสียงกีตาร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์ตอนตีคอร์ดหรือว่าเสียงกีตาร์ตอนโซโล่เนี่ยก็สามารถจะถ่ายทอดออกมาได้ สมจริงเที่ยงตรงมากๆเลยนะครับผมฟังดูแบบ มีเนื้อมีหนังนะครับผมเสียงร้องนะครับผมเสียงร้องจะค่อนจะค่อนข้างอยู่ระดับเดียวกับ วงดนตรีนะครับผมไม่ได้มาข้างหน้ามากนักหรือว่า ไม่ได้ถอยห่างเกินไปนะครับผมเสียงร้องผู้ชายเนี่ยค่อนข้างฟังดูหนักแน่นนะครับผม เนื้อเสียงเนี่ยฟังเคลียร์ไม่อุดอู้นะครับผมเช่นเดียวกับเสียงผู้หญิงครับผมเสียงผู้หญิงก็มีความใสนะครับผมแล้วก็มีมีความหวานในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ฟังดูทู่ไปหรือว่าอะไรไปนะครับผมค่อนข้างที่จะออกไปทางธรรมชาตินะครับผมต่อมาเป็นซีเสียงแหลมนะครับผมเสียงแหลมของ Klipsch T ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition จะลากได้ไกลในระดับหนึ่งนะครับผมเเสียงแหลมของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับผมออกไปทางธรรมชาติ สามารถถ่ายทอดรายละเอียดของพวกเสียงกรุ้งกิ้งพวกเสียงฉาบแฉกองชุดเนี่ยออกมาได้เนียนนะครับผมแล้วก็ฟังไม่ทิ่มหูนะครับผมเสียงกระดิ่งเสียงที่มันหลบมุมอยู่ หลบมุมอยู่ลิบๆเล็กๆอยู่ของเวทีเสียงเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้เราได้ยินกันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมมิติเสียงการแยกเสียงดนตรีของตัวนี้แยกเสียงดนตรีเนี่ยได้ฟังดูเป็นตัวตัวเลยครับผมแต่ว่าจะฟังดูไม่ได้ห่างจนเวอร์มากนะครับผมจะจัดอยู่ในระดับที่แบบ ฟังดูแบบกลมเกลียวแต่ในขณะเดียวกันก็เราก็สามารถที่จะฟังจับโฟกัสเสียงดนตรีทีละชิ้นได้อย่างง่ายได้เหมือนกันครับผมก็สรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผมเจ้า Klipsch T ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะออกไปทางกลางๆนะครับผมออกไปทางโทนธรรมชาตินะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเออคิดว่าเสียงโทนธรรมชาติเนี่ยมันฟังไม่มันนะครับผมมันฟังเพลง อี ดี เอ็ม ตอนออกกำลังกายเนี่ยไม่เร้าใจนะครับผมท่านก็สามารถที่จะปรับ อี คิว เสียงผ่านแอปพลิเคชัน Klipsch Connect Plus ได้นะครับผมในในในแอปพลิเคชันของ Klipsch เนี่ยก็สามเราก็สามารถที่จะปรับ อี คิว เสียงของเขาได้นะครับผมโดยที่มีเป็น preset ให้เราเลือกหรือว่าจะปรับเลื่อนปรับนิ้วเองก็ได้นะครับผมตามที่เราต้องการเลยครับผมก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition เนี่ยก็ให้ความยืดหยุ่นได้ดีมากๆเลยนะครับผมสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผมเจ้าหูฟัง Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมเป็นหูฟังที่ถูกออกแบบออกแบบมาเพื่อนักออกกำลังกายสายพรีเมียมโดยเฉพาะเลยนะครับผมซึ่งด้วยความที่มันมีดีไซน์ที่หรูหรามากๆพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมได้ชื่อของ McLaren Edition เนี่ยมาประดับบนกล่อง แล้วก็ได้ลายของความเป็น McLaren เนี่ยมาอยู่ในหูฟัง True Wireless ของ Klipsch เนี่ยมันเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆนะครับผมซึ่งเจ้าหูฟังตัวนี้ก็สามารถที่จะให้การใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักออกกำลังกายได้อย่างดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ear fin นะครับผมที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะใส่หูฟังได้กระชับนะครับผม ear fin ตัวนี้ก็จะช่วยให้ล็อกหูฟังกับหูของเราเนี่ยเอาไว้ได้เวลาเราใส่วิ่ง หรือว่าใส่ออกกำลังกายที่ต้องออกท่าทางเยอะๆเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับและอีกทั้งนะครับผมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือระบบ moisture removal system นะครับหรือว่า ระบบดูดความชื้นจากหูฟังนะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับผมจะช่วยให้ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition เนี่ยเป็นหูฟังออกกำลังกายที่จะอยู่กับท่านได้นานมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า เจ้าระบบตัวนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความชื้นหรือว่าคราบเหงื่อสะสมบนหูฟังนะครับผมซึ่งจะช่วยลดอัตราการเสื่อมสภาพของหูฟังเนี่ยให้ช้าลงยิ่งขึ้นนะครับช่วยให้มันมีอายุขัยการใช้งานเนี่ย ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับผมสำหรับใครที่คิดว่าเจ้า Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition มีมีราคาที่สูงเกินไปนิดนึงนะครับผมผมก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งที่ถูกกว่านะครับผมนั่นก็คือ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport รุ่นธรรมดานะครับผมซึ่งเจ้าสองตัวนี้ จะแตกต่างกันแค่เรื่องของดีไซน์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของแถมนะครับผมที่ Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition เนี่ยจะแถมแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วยนะครับซึ่งในรุ่นธรรมดาเนี่ยไม่มีแต่ว่ามีข้อดีที่ราคาถูกกว่านะครับผมสามารถจับต้องได้มากกว่านะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวหูฟัง Klipsch ที ห้า ทู True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมสำหรับใครที่สนใจหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ หรือว่า gadget หรือว่าหูฟังรุ่นอื่นๆก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม นะครับผมรีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ